วิธีการไดผมนะคะ ไม่ให้ผมชี้ฟูเลย เราสามารถทำได้ง่ายๆ เริ่มต้นขั้นตอนแรกจากการที่เช็ดผมให้หมาดๆ แล้วก็หวีผมให้ตรงแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เป่าผมค่ะ ค่อยๆเป่าไปแบบนี้นะคะ ไล่ไปคือแบบว่าอย่าไปสะบัดผมอย่างเงี้ย จริงจะทำให้ผมชี้ฟูนะคะและสิ่งที่ห้ามเลยก็คือ จี้ไปที่โคนผมแบบนี้จะทำให้หนังศีรษะลูกค้าเนี่ยร้อนได้นะคะ บางคนเนี่ยแสบเลย ค่อยๆทำค่ะ เป่าไป เสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูสุขภาพเส้นผมกันค่ะ เป็นไงบ้างคะ ว้าว ผมมีน้ำหนักสลวยสวยเก๋เงางามเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ ในเทคนิคของการสระผมผ่อนคลายของธัญญาณีเราค่ะ เทรนด์ธุรกิจที่มาแรงสระผมผ่อนคลายสระผมสไตล์เวียดนามทำก่อนรวยก่อนสร้างรายรับได้ก่อนใครนะคะ ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ สอนแบบประกบตัวจับมือกันทำไม่เป็นไม่ปล่อยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศ เราก็มีคอร์สเรียนทางออนไลน์ค่ะรีบสมัครด่วนแล้วมาเจอกันที่ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ